วันนี้มาว่าด้วยเรื่องคำคมของคนตกปลากันดีกว่า เริ่ม ของมันต้องมีครับนะ นี่คุโรโดซีดี วีด วีด ปิ้ว ถ้าชอบก็จัดจะประหยัดทำไม ไอ้นี่ก็เอาไอ้นี่ก็ดีไอ้นี่ก็เอาเว้ยไอ้นี่ก็ดีไอ้นี่ก็ใช้ดีนะเนี่ย เมียด่ายังมาอยู่จะกลัวทำไมเมียไม่ใช่แม่
หรอ
ไม่เคยกลัวครับพี่น้อง กระแสน้ำเปลี่ยนใจปลาเงินตราเปลี่ยนใจคน ร้อนจริงๆร้อนจริงๆอากาศเมืองไทย อยู่กับฝูงปลาที่ว่ายวนดีกว่าอยู่กับฝูงคนที่วุ่นวายแก้ว
เอ้าแล้วมาตกปลาอะไรในอ่างนี้
จัดให้เต็มคาราเบลเลยเฮียแต่อย่าให้เมียรู้ราคานี่เปลี่ยนราคาตรงนี้ จะเล็กจะใหญ่ไม่สำคัญขอแค่ได้ออกหมายและจับคันแค่นั้นพอแก่อีกแล้ว ถ้าเราไม่กล้าถือคันเพื่อออกไปเรียนรู้เราก็ไม่รู้จักครูที่ชื่อประสบการณ์ เป็นไงล่ะเด็ดไหมล่ะ ใครมีเด็ดกว่านี้อีกปะ ถ้าคิดว่าตัวเองเด็ด จัดมาให้ฟังหน่อย